สวัสดีค่ะที่นี่นะคะเป็นผืนป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองค่ะซึ่งบริเวณที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้นะคะจะมีพันไม้ป่าชายเลนหลากหลายมากกว่า 50 ชนิดค่ะรวมถึงมีสัตว์ชนิดต่างๆนะคะมากมายที่บริเวณป่าชายเลนแห่งนี้ด้วยล่ะค่ะและที่สำคัญนะคะที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของจังหวัดระนองในอนาคตด้วยค่ะ ป่าชายเลนหงาวหรือศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองเป็นบริเวณที่มีพื้นที่ป่าชายเลนที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกป่าชายเลนผืนนี้มีเนื้อที่กว้างกว่า 30,000 ไร่เป็นผืนป่าชายเลนขนาดใหญ่ที่ศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองใช้ในการปฏิบัติภารกิจศึกษาวิจัยระบบนิเวศป่าชายเลนและส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลนควบคู่ไปด้วย
ก็ศูนย์วิจัยป่าชายเลนแห่งนี้นะครับคือตั้งขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2525 โดยกรมป่าไม้ในสมัยนั้นนะครับ ที่มาของการตั้งศูนย์วิจัยแห่งนี้นะครับก็เพื่อที่ต้องการที่จะเป็นสถานที่ศึกษาวิจัยด้านระบบนิเวศป่าชายเลนเพื่อที่จะได้นำความรู้มาใช้ในการ จัดการทรัพยากรป่าชายเลนของประเทศนะครับ สำหรับบทบาทหลักๆของศูนย์วิจัยป่าชายเลนแห่งนี้นะครับมีด้วยกัน2ประการ ประการแรกก็คือศึกษาวิจัยเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับ และประการที่2เกี่ยวกับด้านการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนนะครับ ปัจจุบันศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองแห่งนี้ครับอยู่ภายใต้สังกัดของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
ป่าชายเลนระนองอยู่ห่างจากตัวเมืองระนองประมาณ 15 กิโลเมตร ป่าชายเลนที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดและเติบโตของสัตว์นานาชนิด ที่อาศัยความสมบูรณ์ของพื้นป่าชายเลน เป็นแหล่งอาหาร อาศัยพึ่งพากัน ภายในพื้นที่อนุรักษ์ของศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองหลายหมื่นไร่
พื้นที่ศูนย์วิจัยป่าชายเลนนะครับเรามีพื้นที่รับผิดชอบอยู่ประมาณ 13,500 ไร่นะครับซึ่งพื้นที่แห่งนี้เนี่ยใช้เพื่อการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับหลักๆของป่าชายเลนผืนนี้ก็ส่วนใหญ่ในด้านของ ด้านประมงนะครับนั่นก็คือว่าป่าชายเลนแห่งนี้เป็นแหล่งอาหารแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับรวมทั้งป้องกันการกัดเซาะพังทลายของชายฝั่งสำหรับในเรื่องของการเป็นแหล่งอาหารนะครับ เนื่องจากป่าชายเลนผืนนี้มีความอุดมสมบูรณ์สูงดังนั้นป่าชายเลนเนี่ยเอื้อในการเป็นแหล่งธาตุอาหารซึ่งสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับสัตว์น้ำในบริเวณนี้โดยเฉพาะ ชาวบ้านหรือราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณป่าชายเลนแห่งนี้นะครับสามารถที่จะจับสัตว์น้ำได้มากอย่างเช่นปูดำหรือปูแสม หรือการจับ กุ้งกะปินะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยผลผลิตเหล่านี้เนี่ยมีปริมาณที่สูงขึ้นเนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนนั่นเองนะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นจุดชมวิว ของศูนย์วิจัยป่าชายเลนซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยนะครับจะเห็นว่าป่าชายเลนเป็นบริเวณกว้างซึ่งสาเหตุที่ทำจุดชมวิวตรงนี้เพื่อต้องการให้ประชาชนได้มาเห็นความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนของศูนย์วิจัยป่าชายเลนแห่งนี้นะครับ
ในส่วนของพื้นที่อนุรักษ์ 13,500 ไร่นั้นเป็นส่วนของป่าชายเลนดั้งเดิมที่ยังคงความสมบูรณ์อยู่มาก และเป็นแหล่งที่พบต้นโกงกางขนาดยักษ์ความสูงกว่า 25 เมตร หรือสูงเท่าต้นมะพร้าว อายุนับได้ถึง 200 ปีที่นี่อีกด้วย นับเป็นทรัพยากรชีวภาพที่ทรงคุณค่าระดับโลกที่ควรค่าแก่การชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ในศูนย์วิจัยสามารถเข้าไปทัศนศึกษา มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ และเป็นจุดที่ดูนกหายาก โดยศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนอง ได้จัดเจ้าหน้าที่ไว้นำชมธรรมชาติ ทั้งพันไม้ป่าและสัตว์ป่า เพื่อให้ความรู้กับคณะที่มาทัศนศึกษาในเขตป่าชายเลนแห่งนี้ด้วย
ที่นี่เราก็ได้เปิดให้นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนได้เข้ามาศึกษาป่าชายเลนซึ่งเปรียบเสมือนห้องเรียนตามธรรมชาตินะครับน้องๆอาจจะได้มาเห็นสภาพต้นไม้ป่าชายเลนเห็นสภาพ ป่าชายเลนทั่วๆไปว่าเป็นอย่างไรศึกษาสิ่งแวดล้อมป่าชายเลนอย่างเช่นมาช่วงตอนที่น้ำทะเลแห้งนะก็จะเห็นว่าสภาพป่าก็เป็นอีกแบบหนึ่งในขณะที่น้ำทะเลท่วมก็จะเห็นสภาพเป็นอีกแบบหนึ่งรวมทั้งมีสัตว์ต่างๆมากมายซึ่ง ที่เห็นชัดที่นี่ก็คืออย่างพวกลิงแสม หรือว่านกที่สวยงามอย่างนกที่หายากหลายชนิดนะครับที่นี่รวมทั้งพันไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
ด้วยความสมบูรณ์ของพื้นป่าชายเลนที่นี่จึงได้รับการยกย่องและประกาศจากองค์การยูเนสโกให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลภายใต้โครงการมนุษย์และชีวมณฑลเมื่อปีพ.ศ. 2540 เป็นแหล่งกำเนิดและที่อยู่อาศัยของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพของป่าชายเลน
นี่คือประกาศนียบัตรที่องค์การยูเนสโกได้รับรองหรือขึ้นทะเบียนให้พื้นที่ป่าชายเลนของศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองและพื้นที่โดยรอบเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลเมื่อปีพ.ศ. 2540 นะครับนับว่าเป็นพื้นที่ป่าชายเลนแห่งแรกของโลกในขณะนั้นที่ประกาศเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลนะครับและก็ปัจจุบันนี้เรามีพื้นที่สงวนชีวมณฑลทั่วโลกถึง 631 แห่งนะครับใน 119 ประเทศครับ นี่คือแผนที่ของพื้นที่สงวนชีวมณฑลที่ผมเรียนให้ทราบว่าครอบคลุมตั้งแต่บางส่วนของตำบลปากน้ำตำบลบางริ้นตำบลหงาวและก็ตำบลราชกรูดครอบคลุมทั้งพื้นที่ที่เป็นทะเลและพื้นที่ที่เป็นป่าชายเลนและพื้นที่เป็นพื้นแผ่นดินที่เป็นที่อยู่อาศัยเกษตรกรรมต่างๆเนื้อที่ทั้งหมดก็303 ตารางกิโลเมตรหรือ 180,000 กว่าไร่นะครับ
หัวหน้าคะอย่างบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไรอะคะ
ครับบริเวณนี้ก็คือสวนรุกขชาติป่าชายเลนซึ่งอยู่ติดกับสำนักงานซึ่งตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นสภาพป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มากครับ ในอดีตตอนที่เราประกาศตั้งศูนย์วิจัยเมื่อปี 2525 แล้วก็เราก็อนุรักษ์ป่าผืนนี้เอาไว้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาต้นไม้ก็เจริญเติบโตแล้วก็ตรงนี้เองเราก็ เป็นพื้นที่เพื่อการศึกษาวิจัยด้านระบบนิเวศป่าชายเลนและต่อมาเราก็ได้ทำสะพานทางเดินที่เห็นนะครับ
อืม ค่ะที่เห็นตรงนี้นะคะ
ระยะทางยาว 850 เมตรครับเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาสัมผัสกับความสวยงามตามธรรมชาติของป่าชายเลนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ในนี้นะมีประกอบด้วยพันไม้ต่างๆมากมายหลายชนิดและชนิดที่เด่นๆก็คือที่เราเห็นนะครับก็คือไม้โกงกางใบเล็ก
อ๋อ
ครับซึ่งพันไม้โกงกางใบเล็กเนี่ย ในอดีตเรานิยมนำมาใช้ทำถ่าน
ค่ะ
ซึ่งถ่านที่ได้จากไม้โกงกางเนี่ยเป็นถ่านที่มีคุณภาพดีที่สุดเนื่องจากให้ความร้อนที่สูงมากและมีปริมาณเถ้าถ่านที่น้อยครับ
ก็คือ ด้วยตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่สัมปทานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นผ่านการสัมปทานทำไม้มาก่อนแล้วพอศูนย์เรามาตั้งเราก็อนุรักษ์พื้นที่ตรงนี้เอาไว้เพื่อการศึกษาวิจัยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มีความสมบูรณ์มากแล้วก็หลากหลายไปด้วย
ครับ ใช่
ต้นไม้ป่าไม้ชายเลนนะคะ
ครับ ครับคุณขวัญสังเกตไหมครับว่าเห็นไหมที่บริเวณเหนือพื้นดินเนี่ยจะเป็นรากระเกะระกะนั่นก็คือราก
ค่ะ
ค้ำยันของต้นโกงกาง
อืม
เนื่องจากโกงกางเนี่ยไม่มีระบบรากแก้วเพราะฉะนั้นเขาจะพัฒนารากค้ำยันขึ้นมาเนี่ยเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับลำต้นซึ่งตรงประโยชน์ตรงนี้นี่เองนะครับช่วยลดความรุนแรงของลมหรือกระแสน้ำโดยเฉพาะช่วงสึนามิที่ผ่านมาจำได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ๆๆค่ะ
ตอนปี 2547 ซึ่งป่าชายเลนบริเวณที่มีป่าชายเลนขึ้นหนาแน่นเนี่ยความเสียหายต่างๆนี่ก็จะน้อยกว่าบริเวณที่ไม่มีป่าชายเลนนะครับ
เหมือนรากเยอะขนาดเนี้ยก็แปลว่าที่นี่นี่มีความสมบูรณ์คือมีอายุมายาวนานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ป่าชายเลนที่นี่น่าสนใจด้วยวิถีการอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาอาศัยของสัตว์ป่าในป่าชายเลนและป่าดิบเขา อย่างสวนรุกขชาติป่าชายเลนที่ทำเป็นสะพานคอนกรีตระยะทางประมาณ 850 เมตรนี้ สามารถเดินชมทิวทัศน์ได้สองข้างทาง ระหว่างทางสามารถมองเห็นสภาพของป่าอนุดมสมบูรณ์ พร้อมมีสะพานข้ามคลองสวยๆให้ถ่ายรูปชมวิว และมีสัตว์นานาชนิด อย่างเช่นลิง ปูแสม ปูทะเล ปลาตีน และนกชนิดต่างๆ มากมายค่ะ หัวหน้าคะ อย่างในผืนป่าตรงนี้ค่ะ เรามีพันไม้กี่ชนิดอะคะ
ครับตรงที่เรายืนตรงนี้เนี่ยพันไม้หลักๆก็มีกี่ชนิดแหละครับประมาณ 30 ชนิด เนื่องเป็นจากสภาพปัจจัย สิ่งแวดล้อมหรือความแตกต่างของภูมิประเทศเนี่ยไม่มาก
ค่ะ
นั่นก็คือว่า ดินก็เป็นลักษณะดินคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ก็จะมีพันไม้เด่นที่ขึ้นอยู่ก็คือโกงกางที่เราเห็นนะครับ
ค่ะอ่าค่ะใช่
จะเป็นว่าโกงกางเป็นพันไม้เด่นเลยซึ่งเนื่องจากว่าพันไม้ในป่าชายเลนเนี่ยมีการกระจายหรือการขึ้นเนี่ยแตกต่างกันเนื่องจากว่าปัจจัยของสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นเรื่องของดิน
ค่ะ อ๋อ
เรื่องของความเค็มของน้ำทะเล
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการท่วมถึงของน้ำทะเลเห็นว่าลักษณะที่พิเศษ
เหมือนบางชนิดเมื่อกี้ที่เราจับดูจะแบบลื่นๆใช่ไหมคะ
ลื่นๆบางชนิดเองก็ จะมีคล้ายๆสารขี้ผึ้งอย่างเช่นโกงกางเคลือบที่ผิวใบเพื่อป้องกันการระเหยของน้ำเพราะว่าไม้ป่าชายเลนเนี่ยก็ต้องใช้น้ำจืดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าไม้ป่าชายเลนที่เราเห็นนี่นะเขาต้องการน้ำจืดเขาไม่ต้องการน้ำเค็มน้ำเค็มก็ มีแค่ต้องการนิดเดียวในเรื่องของ กลไกของหรือ mechanism
ค่ะ
ของต้นไม้แต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องการน้ำจืดนะครับ โกงกางจะชอบดินที่ดินลักษณะเป็นค่อนข้างเป็นดินเหนียวหรือดินร่วนปนเหนียวและก็น้ำทะเลท่วมถึงสม่ำเสมอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าป่าชายเลนในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพันไม้โกงกางที่เราปลูกเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เรื่องจากเรื่องลักษณะพิเศษอย่างนี้
อืมใช่ ค่ะ
เราก็นำไปใช้ในเรื่องของการปลูกฟื้นฟูป่าชายเลนซึ่งบางที่เราจะเห็นว่าเราในการปลูกฟื้นฟูป่าชายเลนเนี่ยเราต้องเลือกชนิดพันไม้ที่เหมาะสมกับพื้นที่นั้นจริงๆไปปลูกถ้าเราเอาพันไม้ที่ไม่เหมาะสมไปปลูกมันก็ไม่ขึ้นอย่างเช่น
ค่ะ
อย่างบริเวณที่มีความเค็มมากเนี่ยถ้าเราเอาต้นจากหรือต้นลำพูไปปลูกเนี่ยต้นไม้พวกนี้มันก็จะตาย
อืม
มันต้องเอาพันไม้ที่เขาสามารถที่จะเจริญเติบโตในบริเวณนั้นอย่างเช่นพวกโกงกางหรือพวกแสม
ค่ะ
หรือพวกลำเพนเป็นต้นนะครับ
ก็คือแต่ละชนิดจะมีความพิเศษเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วมันอย่างโกงกางเนี่ยก็จะเป็นพืชที่ปลูกได้ง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดด้วย
ถูกต้องครับ
อ๋อเราจึงเห็นที่ป่าชายเลนส่วนมากเป็นป่าโกงกาง
ครับ ใช่ครับและที่สำคัญก็โกงกางเนี่ยเป็นพันไม้ที่โตเร็วแล้วก็เป็นพันไม้เศรษฐกิจด้วยเพราะในอดีตเนี่ยเรานิยมใช้ไม้ถ่านจากไม้โกงกางเนี่ยมาทำถ่านเนื่องจากว่า
อืม
ให้ถ่านที่มีคุณภาพดีมาก
ค่ะ
ให้ความร้อนที่สูงแล้วก็มีปริมาณเถ้าถ่านที่น้อยเหมาะสำหรับใช้ในการหุงต้มอาหารนะครับ
ป่าชายเลนที่นี่อยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาอาศัยของสัตว์ป่าในป่าชายเลนหลากหลายชนิด มีการจัดพื้นที่ท่องเที่ยวเพื่อการศึกษาเนื้อที่ราว 150 ไร่ แก่ประชาชนที่สนใจเข้าชม และศึกษาเรื่องราวของป่าชายเลน ที่สวนรุกขชาติป่าชายเลน มีการสร้างสะพานคอนกรีตศึกษาธรรมชาติ ให้เดินชมป่าชายเลน และสรรพชีวิตในผืนป่าชายเลนได้อย่างใกล้ชิด มีแผ่นป้ายให้ความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศของป่าชายเลนอธิบายไว้ตลอดเส้นทาง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจ และรู้จักพันไม้ป่าชายเลนมากยิ่งขึ้น
บริเวณสะพาน ท่าเรือไป ทำงานในป่าชายเลนครับบริเวณ
อ๋อ ก็ต้องมาลงเรือตรงนี้ใช่ไหมคะ
ต้องมาลงเรือที่นี่ครับ และจุดที่เราจะไปที่บริเวณต้นโกงกางยักษ์นะครับห่างจากนี้ประมาณสัก10 กิโลเมตรนั่งเรือไปประมาณสัก30 นาทีนะครับ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ วันนี้ถือว่าอากาศดีนะคะ
ครับ ตรงนี้คือเขาเรียกว่า ปลายคลองเหงา
ปลายคลองอ่าว
ปลายคลองเหงาแล้วก็ส่วนที่เป็นปากใกล้ทะเลเขาเรียกปากคลอง
อ๋อ ตรงนี้ปลายใช่ไหมคะปลายคลอง
ปลายคลอง ที่เราจะไปนี่ปลายคลองเหงา
โอเค
คลองเหงานี่เป็นคลองหลักเลยของป่าชายเลนบริเวณอำเภอเมืองระนองเรามีคลองหลักๆก็คลองบางริ้น
อ๋อ บางริ้น
คลองท่าฉางคลองเหงาคลองละอองหลักๆก็มี4คลองในพื้นที่สงวนชีวมณฑล
ค่ะ คลองงาว สี่คลองนะคะ บางริ้นคลองงาวคลองท่าฉางคลองละอองโอเค
ครับ แล้วคลองพวกนี้มันก็มีความสำคัญแล้วก็มันจะมีแพรกเล็กๆเข้าไปในป่าชายเลนซึ่ง ธาตุอาหารต่างๆเนี่ยที่มาจากน้ำเนี่ยก็จะไหล ไปตามคลองเนี่ยครับพอคลองนี้ก็จะหล่อเลี้ยงป่าชายเลนด้วยก็ทำให้ป่าชายเลนเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์
อ๋อ เหมือนอย่างคลองที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์ที่สุดหรือเปล่าอะคะ
ไม่แล้วก็คือคลองมันหมายถึงว่า ตัวป่าชายเลนเองเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ก็ต้องมีน้ำทะเลท่วมถึงนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นพอถ้ามีลำคลองเข้าไปเนี่ยน้ำทะเลก็สามารถท่วมถึงพื้นที่เป็นบริเวณกว้างเพราะฉะนั้นป่าชายเลนก็ได้กระจายเป็นบริเวณกว้าง
อ๋อโอเค
แต่ว่าในนี้เนี่ยก็จะมีสัตว์น้ำเยอะทั้งปลา ก็เยอะปลากุ้ง แล้วก็ปูดำนี่ก็จะอาศัยอยู่ในป่าชายเลนเลย
เหมือนเมื่อกี้ที่เขามาหาปูดำใช่ไหมคะเหมือนเรือเมื่อกี้โอเค
ครับ ใช่และนี่ สมัยเนี่ยจะชอบอยู่ริมคลองที่ว่าเนี่ย
หัวหน้าคะอย่างพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนตัวที่บ่งชี้ความสมบูรณ์ของผืนป่าที่นี่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับเนื่องจากว่าป่าชายเลนบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับเพราะฉะนั้นป่าชายเลนเราก็ทราบว่าป่าชายเลนเนี่ยเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์น้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ชาวบ้านหรือชาวประมงแต่นี้ก็มาทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งบริเวณในคลองซึ่งบริเวณคลองหาวเนี่ยมีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งที่สำคัญก็คือการเพาะเลี้ยง กระชังของฟาร์มปูนิ่มนะครับซึ่งก็ทำรายได้ให้กับประชาชนมากมายในบริเวณนี้นะครับ
อืม ค่ะ ก็คือนอกจากมีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยตรงนี้ก็ยังเป็นเหมือนพื้นที่เศรษฐกิจให้ชาวบ้านได้ทำประมงพื้นบ้านกันด้วย
ใช่ถูกต้องครับนอกจากการทำฟาร์มปูนิ่มแล้วก็ยังมีการ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงปลากระพงขาวนะครับหรือว่าปลาเก๋าซึ่งทำรายได้ให้กับประชาชนพื้นที่บริเวณนี้เป็นจำนวนมากนอกจากการจับสัตว์น้ำโดยเฉพาะจับเรื่องของปูดำซึ่ง จากรายงาน ที่เราเก็บข้อมูลมาเราพบว่าพื้นที่ป่าชายเลนบริเวณคลองหาวเนี่ยนะครับมีชาวบ้านสามารถจับปูดำได้ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ200
ค่ะ อืม
ตัน
โอ้โฮ
ท่านลองคิดดูครับว่าถ้ากิโลกรัมละ100 บาทเนี่ย
ค่ะ
จะทำรายได้ ให้กับประชาชนบริเวณนี้มหาศาลทีเดียวนะครับ
ค่ะ และอย่างตรงนี้เนี่ยศูนย์วิจัยเองเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงยังไงบ้างกับชาวบ้านคะ
ส่วนใหญ่ในเรื่องของ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่นทางด้านประมงแต่ของเราเองเนี่ยก็เรื่องของการอนุรักษ์ป่าชายเลน
ค่ะ อืม
เพราะพื้นที่ใกล้ๆเนี่ยก็เป็นพื้นที่เพื่อการศึกษาวิจัยของศูนย์วิจัยป่าชายเลนเพราะฉะนั้นเราก็มีการอนุรักษ์ป่าชายเลนนะครับแล้วก็ทำการศึกษาวิจัยแล้วก็ผลจากการที่เราอนุรักษ์ป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์เนี่ยส่งผลทำให้
ค่ะ
ชาวบ้านก็สามารถที่จะมาทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งได้นะครับ
อันนี้ก็คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เห็นเด่นชัดแล้วของการที่มีผืนป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะและเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่หัวหน้าบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของผืนป่าที่นี่ด้วย
ใช่ครับจากเรา <coughs> จุดที่เราจะไปก็คือบริเวณต้นโกงกางยักษ์ซึ่งอยู่บริเวณปากคลองหาวนี่เองหรือเราเรียกว่าป่าชายเลนหาดทรายขาวซึ่งที่นั่นก็จะมีต้นโกงกางสูงมากกว่า30
อ่า
เมตรนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นกันว่าสูงยังไงแล้วก็มีความสมบูรณ์อย่างไรนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ครับ บริเวณนี้ก็คือป่าชายเลนบริเวณต้นโกงกางยักษ์นะครับซึ่งเป็นพื้นที่เพื่อการศึกษาวิจัยของศูนย์วิจัย
ค่ะ
แล้วก็ตรงบริเวณนี้เนื้อที่ประมาณสัก1,000 ไร่ป่าชายเลนไม่เคยผ่านการทำไม้หรือใช้ประโยชน์มาก่อน
อืม ค่ะ
ซึ่งข้างในเนี่ยเราจะพบต้นโกงกางยักษ์ซึ่งมีความสูงเนี่ยมากกว่า30 เมตร
30 เมตร
ครับขนาดวัดรอบนี่มากกว่า2 เมตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองเราก็พยายามปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยมีการทำสะพานทางเดินเพื่อให้ประชาชนที่สนใจที่รักธรรมชาติได้มาสัมผัสกับป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อื ม ค่ะ และนี่ก็คือต้นกงกางยักษ์ที่หัวหน้าบอกว่าจะพาพวกเรามาดูกันนะคะอย่างที่เห็นค่ะสองคนโอบต้นใหญ่มากเลยค่ะ
ครับ
อายุประมาณกี่ปีแล้วนะคะหัวหน้า
ประมาณ 200 ปีครับ
200 ปีแล้วค่ะ
มีความสูงประมาณ 30 กว่าเมตรนะครับ
โอ้โห สูงจริงๆค่ะก็คือไม่เคยเห็นต้นโกงกางที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ
ครับ
แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้มีความสมบูรณ์มากๆจริงๆ
ใช่ครับไม่เคยผ่านการทำไม้หรือใช้ประโยชน์มาก่อนเป็นพื้นที่เพื่อการศึกษาวิจัยของศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองแห่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะจะเห็นว่าที่นี่นอกจากต้นนี้แล้วเนี่ยโกงกางต้นอื่นๆก็มีขนาด ไม่แตกต่างกันใช่ไหมคะ
ครับเฉพาะบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้เนื้อที่ประมาณสัก 1,000 ไร่นะครับบริเวณหาดทรายขาวตรงแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็ต้นโกงกางขนาดใหญ่ขนาดนี้ครับมีก็ประมาณ100 กว่าต้นนะครับ
โอ้โห100 กว่าต้นแสดงว่าอุดมสมบูรณ์มากจริงๆ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของสำนักงานเราเหมือนกันใช่ไหมที่ศูนย์เหมือนกันที่มีการวิจัยแล้วก็อนุรักษ์เข้ามาดูแลพื้นที่
ใช่ครับ ครับผม ครับเพราะพื้นที่แห่งนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยคือเป็นพื้นที่ศึกษาวิจัยมาตั้งแต่ศูนย์วิจัยประกาศตั้งมาในอดีตตั้งแต่
ค่ะ
2525 แล้วก็พื้นที่แห่งนี้เนี่ยเราก็ใช้ศึกษาวิจัยในเรื่องของระบบนิเวศป่าชายเลนไม่ว่าจะศึกษาเรื่องของดินเรื่องของผลผลิตมวลชีวภาพนะครับหรือว่า
อืม
เรื่องของพันธุ์พืชต่างๆความหลากหลายทางชีวภาพของป่าชายเลนผืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่แห่งนี้นะครับก็มีผลงานวิจัยต่างๆมากมายในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ ที่เห็นป้ายข้างๆเราก็เป็นป้ายที่สมเด็จพระเทพท่านเคยพระองค์ท่านเคยเสด็จมาที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพระองค์ท่านเคยเสด็จมาตอนปี 2539 ท่านมาทรงมาทัศนศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนในสมัยนั้นก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ ได้มาสาธิตในเรื่องของการศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนในหลายๆด้านนะครับ
ค่ะ บริเวณป่าชายเลนหาดทรายขาวเป็นป่าชายเลนดั้งเดิมที่ยังคงความสมบูรณ์อยู่มากเต็มไปด้วยป่าโกงกางขนาดใหญ่จำนวนมาก ที่สำคัญมีต้นโกงกางยักษ์อายุ 200 ปีซึ่งน่าจะเป็นต้นโกงกางที่มีอายุเก่าแก่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนับเป็นทรัพยากรชีวภาพที่ทรงคุณค่าระดับโลกที่ต้องอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ
ในขณะนั้นตอนปีพ.ศ. 2540 พื้นที่ป่าชายเลนของศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองและพื้นที่โดยรอบเนี่ยได้รับการประกาศเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑล นับเป็น พื้นที่สงวนชีวมณฑลที่เป็นตัวแทนป่าชายเลนแห่งแรกของโลกแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีพื้นที่ สงวนชีวมณฑลที่เป็นระบบนิเวศป่าชายเลนหลายแห่งนะอย่างเช่นที่เวียดนามก็มีป่าชายเลนเป็นตัวแทนเหมือนกันสำหรับปัจจุบันนี้เนี่ยทั่วโลกเราเนี่ยมีพื้นที่สงวนชีวมณฑลถึง 631 แห่งใน 119 ประเทศนะครับสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยเรามีพื้นที่สงวนชีวมณฑลด้วยกัน 4 แห่งนะครับก็มีที่พื้นที่สงวนชีวมณฑลที่สแกราชพื้นที่สงวนชีวมณฑลคอกม้านะครับแม่สาแล้วก็พื้นที่สงวนชีวมณฑลที่ห้วยทากนะครับแล้วก็ระนองแห่งสุดท้ายนะครับ
เขตสงวนชีวมณฑลยูเนสโกได้ให้ความหมายไว้ว่าเป็นพื้นที่ระบบนิเวศบนบกหรือชายฝั่งทะเลหรือพื้นที่ที่มีทั้งระบบนิเวศบนบกและชายฝั่งทะเลที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติภายใต้โครงการมนุษย์และชีวมณฑลขององค์การยูเนสโกซึ่งประกอบไปด้วยพื้นที่แกนกลางพื้นที่กันชน และพื้นที่รอบนอก สิ่งสำคัญที่มีส่วนช่วยทำให้ที่นี่เป็นเขตสงวนชีวมณฑลอยู่ที่งานวิจัยอย่างต่อเนื่องที่มีความร่วมมือระหว่างนักวิจัยหลายประเทศโดยเฉพาะโครงการที่ยูเนสโกให้ความช่วยเหลือทำให้นักวิจัยของไทยเองมีความเข้าใจเรื่องป่าชายเลนมากขึ้น
พื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือป่าชายเลนบริเวณคลองตำโหงนะครับซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นพื้นที่เพื่อการศึกษาวิจัยของศูนย์วิจัยป่าชายเลนตั้งแต่ในอดีตนะครับเราก็มีแปลงศึกษาวิจัยมากมายในพื้นที่แห่งนี้นะครับครอบคลุมทั้งเรื่องของการจัดการป่าไม้ การศึกษาความหลากหลายของพันไม้ผลผลิตของป่าชายเลนนะครับซึ่งที่เห็นอยู่นะครับพันไม้ตรงนี้เป็นพันไม้โกงกางใบใหญ่ซึ่งจะขึ้นอยู่หนาแน่นบริเวณริมคลองนะครับจะเห็นเป็นแนวยาวเลยนะครับส่วนป่าชายเลนด้านในเนี่ยก็จะมีพันไม้หลายชนิดอย่างเช่นโกงกางใบเล็กพวกโปรงพวกถั่วนะครับซึ่งขึ้นกันอย่างหนาแน่นซึ่งบริเวณนี้นับว่ามีความอุดมสมบูรณ์สูงมากนะครับพื้นที่พื้นป่าบริเวณนี้นะครับ
ศูนย์วิจัยเราเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์ป่าชายเลนมาตั้งแต่ต้นนะครับและก็ประกอบกับเราได้ทำการศึกษาวิจัย และก็ความรู้ที่ใช้แล้วเราก็ได้มาส่งเสริมในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับจนทำให้ชุมชนที่นี่ก็เห็นความสำคัญ และก็มาร่วมกับทางศูนย์ในการอนุรักษ์ป่าชายเลน และนอกจากนี้แล้วนะครับศูนย์แห่งนี้ก็ได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลนั่นคือเป็นพื้นที่อนุรักษ์ของโลก ก็นับว่ามีความสำคัญในระดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้นป่าชายเลนของเราก็เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งศึกษา และก็แหล่งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญนะครับ ไม่เฉพาะของประเทศไทยแต่เป็นของโลกอีกด้วยนะครับ
จากการบริหารจัดการที่ดีทำให้ศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือรางวัลกินรีประเภทแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศดีเด่นในปีพ.ศ. 2547 เป็นการตอกย้ำศักยภาพของป่าชายเลนที่ได้ชื่อว่าสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทยและของโลก มาท่องเที่ยวที่ศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองดินแดนที่ได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโกให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งแรกของโลกที่จังหวัดระนอง
อยากให้ทุกท่าน ได้มาสัมผัสกับป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์นะครับของจังหวัดระนองของเรา และก็พื้นที่ป่าชายเลนแห่งนี้นะครับก็ได้รับการ ขึ้นทะเบียนหรือประกาศให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลของโลกนะครับ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์เนื่องจากมีทั้งความหลากหลายทั้งพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆมากมายหลายชนิดนะครับ แล้วก็พื้นที่แห่งนี้ก็เอื้อประโยชน์ให้กับประชาชน ในบริเวณแห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งทำมาหากินแหล่งจับสัตว์น้ำต่างๆนะครับ รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงนิเวศในอนาคตด้วยนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านได้มาสัมผัสกับความสวยงามณพื้นที่แห่งนี้นะครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือความหลากหลายของผืนป่าชายเลนค่ะ ภายในศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองค่ะ ซึ่งเป็นป่าชายเลนที่สำคัญนะคะ เพราะว่าองค์การยูเนสโกค่ะ ประกาศให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนองนะคะ ซึ่งภายในพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนองก็จะมีต้นกงกางยักษ์ค่ะ อยู่เป็นจำนวนมากและที่สำคัญนะคะ มีอยู่ต้นหนึ่งที่มีขนาดใหญ่และสูงมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญของจังหวัดระนองต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ